ศาลอาญารัชดานัดอ่านคำพิพากษาคดีที่พนักงานอัยการคดีอาญาสามเป็นโจทยื่นฟ้องสิบตำรวจตรีนรวิทย์บัวดกอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีผู้บังคับหมู่กองร้อยที่สองกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการอารักขาและควบคุมฝูงชนจำเลยในความผิดฐานขับรถโดยประมาทหรือหน้าหวาดเสียวอันอาจเกิดอันตรายต่อบุคคลหรือทรัพย์สินและกระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายและข้อหาอื่นๆรวมเก้าข้อหากรณีขับบิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวราลักษณ์สุภวัฒน์จริยากุลหรือหมอกระต่ายจากสุแพทย์โรงพยาบาลราชวิถีขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายเหตุเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา ศาลพิเคราะห์แล้วเห็นว่าสิบตำรวจตรีนรวิทย์มีความผิดขี่รถจักรยานยนต์เร็วในเขตชุมชนด้วยความประมาทจนเป็นเหตุให้เกิดอุบัติเหตุดังกล่าวจึงพิพากษาให้จำคุก สอง ปี สามสิบ วัน ปรับ แปดสิบ บาทแต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งคงเหลือโทษจำคุก หนึ่ง ปี สิบห้า วัน ปรับ สี่พัน บาทโดยไม่รอลงอาญาและให้เพิกถอนใบอนุญาตขับขี่รถยนต์และรถจักรยานยนต์จากนั้นสิบตำรวจตรีนรวิทย์ได้ยื่นเรื่องขอประกันตัวยังอยู่ระหว่างศาลพิจารณาและจะยื่นอุทธรณ์คดีต่อไปด้านนายณัฐพลชินวงศ์ทนายความฝ่ายญาติของหมอกระต่ายเปิดเผยว่าพึงพอใจในคำตัดสินของศาลซึ่งจะไปหารือกับญาติของหมอกระต่ายเพื่อสู้คดีชั้นอุทธรณ์ต่อไปส่วนคดีฟ้องแพ่งเรียกเงินค่าเสียหายจากสิบตำรวจตรีนรวิทย์สำนักงานตำรวจแห่งชาติและกรุงเทพมหานครเป็นเงินรวม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาทนั้นอยู่ระหว่างศาลพิจารณาโดยรอศาลนัดวันชี้สองสถานสำหรับเหตุการณ์ดังกล่าวสิบตำรวจตรีนรวิทย์ขี่บิ๊กไบค์ชนแพทย์หญิงวรารักษ์ขณะกำลังเดินข้ามทางม้าลายบริเวณหน้าโรงพยาบาลสถาบันไตรภูมิราชนครินทร์ถนนพญาไทแขวงและเขตราชเทวีกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเขตชุมชนด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยแปด ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงซึ่งเกินกว่ากฎหมายกำหนดที่ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงจนแพทย์หญิงวราลักษณ์เสียชีวิต